สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับได้เวลากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีมีคิวทำศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการประกาศรายชื่อมาแล้ว 28 นักเตะนะครับเดี๋ยวแนะนำกันให้ว่าคนไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับก็แน่นอนถือว่าเป็นนักเลงขาสั้นของฟุตบอลนักเรียนที่ถือว่าฝีเท้าก็จัดจ้านแล้วก็เป็นเด็กที่อยู่ในอะคาเดมี่ชั้นนำของหลายสโมสรนะครับโค้ชโมพิภพอ่อนโมอดีตนักเตะทีมชาติไทยทั้งเยาวชนแล้วก็ชุดใหญ่และประสบความสำเร็จในฐานะนักเตะอาชีพกับชลบุรี FC จะคุมทีมชุดนี้กรอบเวลาน้อยอีกแล้วนะครับมีโอกาสเรียกเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าเราจะได้เห็นวิธีการของเด็กกลับมาไหมครับหลังจากที่ U19 เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งซาบาดอร์ ไบโรกาเซียก็ต้องมาแก้ไขกันต่อไปและในเวทีอาเซียนเนี่ยนะครับเราจะกู้ชื่อได้ไหมโดยใช้เด็กชุดนี้เพราะไปที่อินโดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามฟอร์มกันแล้วเดี๋ยววันจันทร์นะครับเขาก็จะมีการเรียกตัวมาฝึกซ้อมกันประมาณสัก 4-5 วันก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ถ้าพร้อมแล้วนะครับกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซโค้งแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราแต่ชุดนี้ผมตามให้ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนดูคลิปนี้นี่เลยครับ ไปหาซื้อกันได้เลยครับโชกุบุสึฟอร์เมนเข้ามาดื้อๆเลยนะครับสำหรับผู้ชายแต่กลิ่นหอมและผมเชื่อว่าสาวๆก็ใช้ได้นะครับไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยนะครับ3สี3กลิ่นและก็2ขนาดนี่คือ500มิลลิลิตรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยใช้ก็ไปซื้อไซส์200มิลเอามาลองไว้ก่อนนะครับขนาดเหมาะมือเลยนะครับที่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศเพราะนี่คือโชกุบุสึฟอร์เมนสะอาด smart sport ไปติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของ U16 ปีประกาศรายชื่อออกมามีใครน่าสนใจกันบ้างครับความพร้อมของทีมชาติไทยชุด U16 ที่กำลังจะไปเล่นศึก AFF หรือว่าชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียก็จะเริ่มในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับแน่นอนชุดนี้คุมทัพโดยโค้ชโมพิภพอ่อนโมอดีตศูนย์หน้าของชลบุรี FC และทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็ประกอบกับทีมงานที่ทำชุดเยาวชนทีมชาติอยู่แล้วในช่วงตลอดหลายปีหลังนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางส่วนจากทีมงานของซาบาดอร์ไบโรกาเซียซึ่งตัวของโค้ชโมพิภพอ่อนโมเนี่ยนะครับเพิ่งจะถูกแต่งตั้งเข้ามาเป็นเฮดโค้ชของรุ่นนี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองครับระบบการเล่นของรุ่นเยาวชนตั้งแต่ U19 ลงมาเนี่ยนะครับของทีมชาติตอนนี้จะใช้ทีมงานเดียวกันในการดูแลทีมและก็สลับกันเป็นเฮดโค้ชเหมือนกับที่ซาบาดอร์ไบโรกาเซียได้ยกทีม U19 ไปเล่นใน U23 ที่กัมพูชาพิภพเองก็ไปเป็นผู้ช่วยในชุดนั้นนะครับส่วนตอนที่ทีม U16 เคยเก็บตัวก่อนหน้านี้ซัลวาดอร์เนี่ยก็เคยมาร่วมทำงานกับทางโค้ชพิภพมาแล้วเช่นเดียวกันสำหรับการเรียกตัวเด็กชุดนี้ครับเคยรวมตัวกันมาแล้ว2ครั้งในช่วงเดือนมีนาคมและก็เดือนเมษายนที่ผ่านมาก่อนที่จะเข้ามาฝึกซ้อมในช่วงโค้งสุดท้ายก็คือวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะครับเรียกมาทั้งหมด 28 คนรายชื่อก็ออกมาแล้วนะครับและก็จะขนทั้งหมดบินไปแข่งขันในรายการ AFF ที่อินโดนีเซียทีมไทยอยู่ในกลุ่มเดียวกับบรูไนสปป.ลาวแล้วก็ติมอร์นะครับซึ่งไม่หนักจนเกินไปนะครับก็จะแข่งกันในวันที่ 1 4 และก็ 7 สิงหาคมตามลำดับเพื่อหาแชมป์กลุ่ม 3 ทีมจาก 3 กลุ่มและก็อันดับ 2 ที่ดีที่สุดอีก 1 ทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบ 4 ทีมสุดท้ายเพราะว่าในการแข่งขันปีนี้มีทีมเข้าแข่งขันถึง 12 ทีมทั้งจากการที่บรูไนและก็ออสเตรเลียเนี่ยส่งทีมเข้าแข่งขันกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยนะครับรายชื่อทั้ง 28 คนเป็นเด็กจากชลบุรี FC ที่ติดเข้ามามากที่สุด 7 คนครับเราลงมาเป็นอัสสัมชัญธนบุรี 4 คน และก็เมืองทอง 3 คน รวมแล้วนะครับมีเด็กเยาวชนจาก 12 ทีมเลยทีเดียวบางทีมเป็นสังกัดสโมสรแต่บางทีมก็ยังเป็นสังกัดของโรงเรียนอยู่นะครับอายุเพียงแค่ 15-16 เท่านั้นแล้วแหละครับไปไล่เรียงรายชื่อกันหน่อยดีกว่านะครับจากชลบุรีก็มีจิรพงษ์แช่มสกุลอาทิตย์แสนกล้าธริศนุคุปตนาวินพัชรพลเหล็กกุลคณะพจน์สิงห์ใสต้นตะวันปุณทมุนีและรัฐธรรมนูญดียิ่งส่วนทางฝั่งของอัสสัมชัญธนบุรีก็มีชนสรโชคลาภกฤตการรุ่งโรจน์เบญจพลพงเพชรเอี่ยมสะอาดและก็ภัครพลหมัดอดัมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับกิติพัฒน์บุญด้วงอนุมัติศรีวงแก้วและยศพัฒน์มีแก้ว PTT ระยองนะครับมีเยาวชนหลุดขึ้นมาติดชุดนี้2คนก็คือณชนนจันดีแล้วก็รัตภูมิสอนชัยญาติปทุมคงคาติดมา2คนนะครับศิวัฒน์พิรธรรมวัฒน์และก็จิรเดชใต้จันกองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมีจิรพลแซ่ลิ้วและก็พันธวัฒน์เขตชมพูแบงคอกยูไนเต็ดครับสุรชัยบุญชารีและสุพนัทสุดาทิพย์อัสสัมชัญศรีราชา2คนครับนันทิพัฒน์ใจมั่นและก็ธีรวิทย์เก่าทันส่วนหนองบัวพิชยะนะครับติดมา1คนก็คือณัฐดนัยชุดทะเลโรงเรียนพระแม่มารีสาธรจิรกิติจีนสกุลโรงเรียนกีฬาจังหวัดกรุงเทพนะครับคงนัทท้วมทองดีและโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีก็คือสรัญญวัฒน์น้าประเสริฐนี่แหละครับคือทั้งหมดของน้องๆ28คนที่จะไปลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียในรุ่นอายุไม่เกิน16ปีตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับรุ่นนี้คนแรกก็คือจิรพลแซ่ลิวครับเซนเตอร์แบ็กที่มีดีกรีเป็นกัปตันทีมของบุรีรัมย์ซึ่งเขาทำหน้าที่บัญชาการเกมรับรวมถึงออกบอลจากแดนหลังให้กับทัพลูกเจี๊ยบสายฟ้านั่นเองคนต่อมาก็คือภัครพลหมัดอดัมครับเซนเตอร์แบ็กร่างใหญ่ดาวเด่นจากอัสสัมชัญธนบุรีคนนี้ก็เป็นนักเตะที่โดดเด่นมาตลอดในรุ่นอายุของตัวเองตั้งแต่ 12 และก็พาทีมคว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการคนต่อมาครับเจเจยศพัฒน์มีแก้วมิดฟิลด์ไดนาโมจากเมืองทองยูไนเต็ดที่โดดเด่นกับกิเลนผยองตั้งแต่วัย 12 ปีและทางเมืองทองก็มักจะใช้งานแบกรุ่นอายุขึ้นมาเล่นอยู่บ่อยๆนะครับตั้งแต่เป็นตัว U13 ในวัย 12 ปีจนถึงปัจจุบันอายุ 16 ปี ก็เล่นให้กับทีมในชุด U18 ของเมืองทองเป็นหลักด้วย มิดฟิลด์รายนะครับก็คือพัชรพลเหล็กกุลกัปตันทีมชลบุรี FC และมีโอกาสที่จะเป็นกัปตันทีมของทีมชาติชุดนี้เช่นเดียวกัน รายนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของทางโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลที่ถือว่าชื่นชมเป็นอย่างมากและเคยลงอุ่นเครื่องกับฉลามชลชุดใหญ่มาแล้วด้วย คนต่อมาครับกฤตการรุ่งโรจน์เบญจพลเพลย์เมคเกอร์ตำแหน่งหมายเลข 10 จากอัสสัมชัญธนบุรี นักเตะที่หลายๆคนในรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยยกนิ้วชื่นชมบอกว่านี่คือสุดยอดทั้งการจ่ายบอลทำเกมและก็เซนบอลของเจ้าตัว คนสุดท้ายนะครับคงนัดท้วมทองดีหรือที่เรียกกันว่าโรนัลโดบอสครับกองหน้าตัวแบกของโรงเรียนกีฬากรุงเทพที่เหมาการทำประตูอยู่คนเดียวแทบทุกรายการโดยเขาเนี่ยจะถูกทิ้งไว้ด้านบนนะครับเพื่อสวนกลับเพียงอย่างเดียวด้วยความเร็วความแข็งแกร่งและความคมในการจบสกอร์ที่เขามีชื่อชั้นของนักเตะกับผลงานที่เห็นกันในรุ่นถ้าใครติดตามบอลเด็กนะครับจะเห็นว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กที่มีของดีอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งและก็เรียกตัวได้ดีนะครับตอนนี้ปัญหาที่กังวลคือระยะเวลาในการเก็บตัวฝึกซ้อมอีกแล้วนะครับเพราะว่าชุดนี้ไม่ใช่ชุดที่เคยอยู่กับเฮดโค้ชมานานแบบ U19 ที่ซาบาดอร์ได้ทำมาตลอดแต่กับ U16 ของโค้ชพิภพเพิ่งจะเข้ามาแล้วก็เรียกตัวเก็บไป2ครั้งครั้งละ1อาทิตย์ซึ่งนักเตะที่ติดมาในชุดนี้หลายคนก็ดูเหมือนจะเป็นตัวหลักแต่ว่าก็ไม่ได้มาเก็บตัวในรอบก่อนหน้านี้ด้วยนั่นหมายความว่าภาพรวมทีมชุดนี้นะครับเพิ่งจะรวมตัวกันแบบครบๆครั้งนี้เลยครับครั้งแรกอีกแล้วครับและก็จะฝึกซ้อมกันแค่ในวันที่ 25 ถึง 29 นี้รวมแล้ว 5 วันย้ำนะครับ 5 วันเอาอีกแล้วครับซึ่งผมได้ข่าวมาว่าจริงๆทีมงานเนี่ยอยากได้เวลามากกว่านี้แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมฝ่ายเทคนิคไม่ให้ความสำคัญกับเวลาในการเตรียมทีมเพราะว่าการทำร่างกายเพื่อให้พร้อมสำหรับการลงรายละเอียดแท็กติกก็น่าห่วงเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยความฟิตไม่เท่าเพื่อนคุณภาพการซ้อมขึ้นเกมทั้งรุกและก็รับไม่เกิดแน่นอนฟุตบอลเด็กถ้าเกิดจะลงรายละเอียดต้องมีเวลาในการอธิบายโดยการซ้อมแบบซ้ำไปซ้ำมาให้เขาได้เข้าใจนะครับไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่ที่แต่ละคนเนี่ยผ่านมาทุกระบบแค่พูดบางทีก็เข้าใจไหนจะบินไปอินโดนีเซียทันทีอีกนะครับโดยที่โปรแกรมอุ่นเครื่องของทีมชุดนี้ก็ยังไม่เคยเจอเกมจริงในเวทีนานาชาติมาก่อนเลยถือเป็นโจทย์ยากของโค้ชพิภพแน่นอนครับเพราะว่าประสบการณ์ในฐานะเฮดโค้ชใหญ่ก็คือนามทีมชาติชุดนี้เลยแหละครับดูจะมีภาษีหน่อยก็คือเคยเป็นอดีตนักเตะที่ประสบความสำเร็จมาก่อนในเวทีไทยลีกและเคยเล่นทีมชาติเยาวชนจนถึงชุดใหญ่มาแล้วก็เชื่อว่าการถ่ายทอดสิ่งที่เคยเจอมาในอดีตคงจะพอช่วยให้น้องๆนักกีฬาลดความกดดันได้บ้างแต่สุดท้ายนะครับพอลงสนามจริงบางสถานการณ์ก็เหนือการควบคุมซึ่งการยิงประตูและชนะเท่านั้นที่จะเรียกความมั่นใจให้น้องๆได้เอาเป็นว่าเรามารอดูรูปแบบการเล่นของโค้ชนะครับว่าจะเลือกใช้งานกับนักเตะจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าในรายการนี้ก็คือรายการที่โค้ชโม และก็น้องๆเจอเกมจริงครั้งแรกอย่างเป็นทางการก่อนจะไปลุยศึก AFC หรือว่าชิงแชมป์เอเชีย U16 รอบคัดเลือกในเดือนตุลาคมนี้ครับดังนั้นสำหรับผมนะครับไม่คาดหวังเท่ากับ U19 เพราะว่าเวลาในการเก็บตัวมันแทบไม่มีอุ่นเครื่องแบบต่อเนื่องก็ไม่มีเหมือนกันแต่เดี๋ยวต้องไปดูครับว่าหน้างานในการฝึกซ้อมช่วงโค้งสุดท้ายที่จังหวัดชลบุรีจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปดูแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับว่าผมเห็นอะไรบ้างในมุมของตัวเองแล้วเรามาแลกเปลี่ยนกันเมื่อเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ของการแข่งขันอีกทีหนึ่งครับเป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลที่ผมนำมาฝากเบื้องต้นนะครับก็ยังไม่มีใครทราบรายละเอียดเชิงลึกหรอกนะครับก็ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยไปดูการฝึกซ้อมเราอาจจะเห็นอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้โปรแกรมในการอุ่นเครื่องก็ไม่ได้มีด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆต้องไปลุยเกมจริงแล้วและเป็นเกมที่ต้องใช้ทดสอบผู้เล่นไปในตัวด้วยเนื่องจากว่าเดี๋ยวจบตรงนี้เสร็จเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเกม U16 จะหาเกมอุ่นเครื่องที่เป็นเชิงคุณภาพระหว่างชาติเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากนะครับก็คงต้องไปลุ้นเลยตอนไปเอาโควต้าเข้ารอบสุดท้ายในชิงแชมป์เอเชียซึ่งความหวังของเราก็เอาเป็นว่าเชียร์ทุกชุดแหละครับแต่ผลงานจะออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับกับการทำงานซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็น short term อยู่นะครับมีทัวร์นาเมนต์ทีหนึ่งเราก็ทำกันทีหนึ่งคนที่ไปทำงานหน้างานก็ได้แต่ให้กำลังใจนะครับผมเชื่อว่าถ้าเขาสามารถกำหนดกรอบนโยบายเองได้เนี่ยไม่มีใครอยากเก็บตัวแค่นี้หรอกครับทุกคนอยากเก็บตัวระยะยาวหมดยิ่งฟุตบอลเด็กอย่างที่ผมบอกนะครับรายละเอียดในการอธิบายเนี่ยถ้าคุณอยากให้เขาเล่นแบบไหนตามที่คุณต้องการคุณต้องบอกเลยครับว่า1 2 3 4ทำอะไรบ้างและต้องซ้อมย้ำคิดย้ำทำวนไปวนมาจนเขาเข้าใจนี่คือสิ่งที่มันต้องปลูกฝังและทำให้มันเป็นระบบเป็นระเบียบตามเชียร์แล้วกันนะครับถ้าปัญหามันมีให้เห็นเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเพื่อนะครับให้รู้ข้อเท็จจริงและก็ดูว่ามันสามารถจะปรับแก้และพัฒนาได้ไหมนะครับยังไงตามเชียร์อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันต่อผมจะพยายามไปดูความเคลื่อนไหวให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวทัวร์นาเมนต์เริ่มต้นขึ้นเราก็ตามกันต่อสายของเราไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับผมเชื่อว่าสามารถหลุดไปถึงรอบรองได้แต่จะไปถึงแชมป์ไหมจะเล่นสวยงามไหมมันสำคัญตรงนี้มากกว่าครับ ถ้าเราไม่ถึงแชมป์แต่ผลงานนะครับเราออกมาคือเราเล่นด้วยวิธีการที่ดีแล้วมันเห็นทิศทางว่าจะพัฒนาได้อันนี้รับได้แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วความสม่ำเสมอนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเร่งในการแก้ไขหวังว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนดูบอลไทยตอนนี้ อยากเชียร์ให้ชนะแต่พอไม่ชนะไม่อยากดูเอาเป็นว่าอย่าคิดแบบนั้นนะครับเอาเป็นว่าเราดูแล้วดูให้มันเห็นในเชิงพัฒนาไปด้วยผลการแข่งขันมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับไม่มีใครอยากดูบอลแพ้หรอกครับแต่น้อยถ้าเห็นว่าเราสู้เต็มที่แล้วเราแพ้ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าในเชิงการบริหารมันสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับ2ช่องทางเหมือนเดิม Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราและก็ YouTube กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็จะได้รู้ว่าเวลาผมลงคลิปใหม่เนี่ยคุณจะเห็นเป็นคนแรกๆเลยนะครับและอย่าลืมไปซื้อกันนะครับจบคลิปนี้ ไปได้เลยครับที่ห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อนะครับกับโชกุบุสึฟอร์เมนสะอาด smart sport เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ